เปิดตัวแล้วครับกับ ROG Phone 9 นะครับผมรอบนี้มา 2 รุ่น 9 กับ 9 Pro ก็เป็นทายาทต่อจากซีรีส์ 8 ที่ขายในไทยด้วย เข้าใจว่าซีรีส์ 9 นี่ก็เข้าไทยอย่างแน่นอน เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ เดี๋ยวมาดูตัวท็อป ROG Phone 9 Pro ก่อนครับ เริ่มจากงานดีไซน์ก่อนเลย งานดีไซน์คล้ายคลึงกับตัว 8 Pro นะครับ ฝาหลังก็เป็นแบบฝาหลังด้านตัวกล้องมีการเล่นกับสีสันเพิ่มขึ้นมา ตัดกับลวดลายต่างๆ ที่เป็นแบบเงาสะท้อน และที่ขาดไม่ได้คือเจ้าตัว AniMe Vision นั่นเองนะครับ เป็นหน้าจอด้านหลังที่ประกอบด้วยเจ้าตัวหลอด Mini LED 648 หลอดนะครับสำหรับ ROG Phone 9 Pro เขาจะมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมา คือเขามีหน้าจอ 2 สีนะครับ เป็นสีขาวแล้วก็สีแดงที่จะเล็กกว่าเป็นแถบๆด้านล่างครับผม ซึ่งตัวเนี้ยก็สามารถปรับแต่งได้นะว่าจะให้แสดงตอนไหนบ้างลายอะไรบ้างนะครับ ก็มีลายลวดลายให้เลือกนะครับ เป็นตัวลายที่เป็น Eagle Eye ของเขาเอง หรือว่าตัวที่เป็นเขียนว่า ROG อันนี้เป็นลายสนุกๆเนาะเป็นรถแข่งแบบนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบแนว FPS ไม่ก็แนว Action ต่อสู้มีค่า 11 บวกอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นลายที่บอกว่ากำลังถ่ายวิดีโออยู่ อันนี้เป็นการบอกสภาพอากาศนะครับ นอกจากนั้นเขายังมีแอนิเมชันพิเศษนะครับ แค่เอามาแตะกับ ROG Phone เครื่องอื่นเขาก็จะเล่นแอนิเมชันตัวนี้ให้ดูครับ แล้วเขายังมีลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเอามาเล่นเกมได้เขาจะเป็นเกมแบบยันยิงแบบง่ายๆนะครับ โดยใช้ตัวหน้าจอเนี่ยแหละ เอามาแสดงผลแล้วก็ใช้ตัว Trigger Button 2 อันนะครับ เอามาเล่นอย่างที่เห็นกันอยู่เนี่ยแหละครับ ก็เป็นลูกเล่นแบบฆ่าเวลาเบื่อๆอะไรแบบนี้ ตัวเครื่องกันน้ำ IP68 นะครับ สามารถกันน้ำลึกได้ 1.5 เมตร เป็นเวลา 30 นาที อีกจุดที่เป็นจุดเด่นของ ROG Phone 9 Pro นะครับ คือการที่เขาพยายามเพิ่มการควบคุมต่างๆ ของเครื่องมาให้มากกว่าการใช้แค่จอสัมผัสในการเล่นเกมนะครับ อย่างแรกก็คือตัว Air Trigger นั่นเองนะครับ ตัวจะเป็นแบบปุ่มแบบสัมผัสอยู่ที่สันเครื่องนะครับ 2 ปุ่มใช้แบบกด L1 R1 อะไรแบบนี้นะครับ แล้วเขาจะมีตัวอุปกรณ์เสริมเป็น AeroActive Cooler X Pro นะ พัดลมติดหลังเครื่องที่นอกจากจะช่วยระบายความร้อนแล้ว เขายังเพิ่มปุ่มขึ้นมาอีก 2 ปุ่มนะครับ อยู่ด้านหลังเครื่องนะครับ เอาไว้ช่วยในการควบคุมได้มากขึ้นนะครับ หรือจะเพิ่มมาเป็นแบบอุปกรณ์เสริมตัวจอยติดกับเครื่องก็ได้นะครับ ROG Tencent Mobile Controller นะครับ อันนี้ซื้อเพิ่มนะ ตัวพัดลมก็ซื้อเพิ่มเหมือนกัน หรือจริงๆ ถ้าคุณอยากจะจัดเต็มแบบต่อคีย์บอร์ด ต่อเมาส์ ต่อจอย ต่อหน้าจออะไรแบบนี้ จริงๆ เจ้าตัว ROG Phone 9 Pro เขาก็รองรับครับ ส่วนต่อไปจะพามาดูคือหน้าจอของเขานะครับ รอบนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.78 นิ้ว ใช้หน้าจอตัว E6 AMOLED นะครับ ตัวนี้มี refresh rate สูงสุดถึง 185 Hz เลย อันนี้ต้องบอกนิดนึง ถ้าคุณเข้าไปตั้งค่าตัว refresh rate ในตัว system setting นะครับของเครื่องเนี่ย เขาจะปรับย่อยอยู่ที่ 165 Hz ครับ แต่ถ้าคุณปรับผ่านเจ้าตัว Game Genie ตัวซอฟต์แวร์ที่เอาไว้ปรับแต่งเครื่องเพื่อการเล่นเกมของ ASUS เองเนี่ย จะสามารถปรับได้ถึง 185 Hz ครับ ตัวหน้าจอมี Touch Sampling Rate อยู่ที่ 720 Hz แล้วก็มีความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 2,500 nit ครับผม มาดูส่วนสำคัญกันนะครับ ก็คือตัวประสิทธิภาพนั่นเอง ตัว ROG Phone 9 Pro ก็มาพร้อมกับตัวชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite นะครับผมตัวพื้นที่เก็บข้อมูลเป็น UFS 4.0 ส่วน RAM เป็น LPDDR5X ครับ ใช้ระบบระบายความร้อนตัว Game Cool เวอร์ชัน9 นะครับ โดยการออกแบบตัวเครื่องเนี่ยครับให้ตัวชิปเซ็ตเนี่ยอยู่กลางเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีตัวระบบช่วยแบบถ่ายเทความร้อนออกมาข้างนอก แล้วก็จะชั้นบนสุด ถ้าคุณติดตัวพัดลมเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะช่วยให้การระบายความร้อนเนี่ยได้ประสิทธิภาพที่สูงที่สุดครับผม โดยรอบนี้นะครับก็จะมีการปรับปรุงคือตัวเพิ่มขนาดแผ่น graphite sheet เนี่ยให้ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ช่วยในการกระจายความร้อนแล้วก็ระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ โดยตัวเครื่องเนี่ยมีประสิทธิภาพการระบายความร้อนสูงกว่าเดิมถึง 12%นะครับ ตัวพัดลมนะครับ AeroActive Cooler X Pro รุ่นใหม่นะครับผม ตัวพัดลมรุ่นใหม่เนี่ยเขาเพิ่มเส้นผ่านศูนย์กลางของใบพัดเนี่ยครับอีก 12.5%นะครับทำให้การระบายความร้อนเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงขึ้น 29%ครับ เจ้าตัวพัดลม AeroActive Cooler X Pro เนี่ยนอกจากจะมาช่วยระบายความร้อนแล้วเขาจะมาช่วยเพิ่มคุณภาพเสียงของเจ้าตัว ROG Phone 9 Pro ของคุณด้วยนะครับ เพราะว่ารอบนี้เขาจะ built in ตัว Subwoofer มาในตัวนะครับ ก็จะมาเพิ่มคุณภาพเสียงด้านย่านเสียงต่ำให้นะครับผม อันนี้คือเจ๋งมาก ตัวพัดลมเนี่ยเชื่อมต่อกับเครื่องผ่าน USB Type C นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่เสียบพัดลมเนี่ยเราสามารถใช้ช่องนี้เสียบชาร์จมือถือได้เลย ส่วนตัวพัดลมเองนะครับ เวลาเราเสียบกับเครื่องเนี่ยเราก็จะมีพอร์ต USB Type C เพิ่มขึ้นมาอีกพอร์ตเหมือนกันนะครับสำหรับเอาไว้เสียบชาร์จ แล้วก็จะมีช่องหูฟังด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นตำแหน่งที่อยู่ด้านล่างเครื่องทำให้เวลาเราใช้งานถือเครื่องเนี่ยตัวสายต่างๆ จะไม่มาเกะกะนิ้วของเรา แล้วตัวพัดลมนะครับยังออกแบบให้สามารถใช้งานเป็นขาตั้งเครื่องได้ด้วย เอาไว้ตั้งเพื่อแบบเล่นเกมหรือดูหนังอะไรแบบนี้ได้ แล้วรอบนี้เขามีอุปกรณ์เสริมเพิ่มพิเศษมาอีกชิ้นนะครับ เป็นตัวเคสตัว ROG Chill Case นะ เคสตัวนี้จะมีตัว Vapor Chamber built in อยู่ข้างในนะครับ ช่วยในการระบายความร้อนอีกนั่นเอง นอกจากนั้นตัวเคสเนี่ยเขายังออกแบบมาช่วยปรับตัวช่องเดินทางเสียงนะครับ ให้จากปกติที่เสียงจะออกข้างๆนะครับ จะถูกปรับตำแหน่งให้เสียงเนี่ยพุ่งออกมาด้านหน้าเครื่องได้ด้วยนะครับ ก็คือถ้าเราใส่เคสตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มคุณภาพเสียงให้เสียงแบบพุ่งมาหาเราข้างหน้าไม่ได้ออกไปข้างๆด้วยนะ อันนี้เจ๋งเหมือนกัน มาดูกล้องกันบ้างนะครับผม ROG Phone 9 Pro เนี่ยกล้องหลังมากล้อง 3 ตัวกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล f 1.9 มีกันสั่น OIS ด้วยนะครับ ใช้ตัวเซนเซอร์เป็น Sony Lytia 700 นะครับ ตัวที่ 2 เป็นกล้องมุมกว้าง 13 ล้านพิกเซลนะครับ ใช้เลนส์เป็น Freeform Lens ครับผม และตัวที่ 3 จะเป็นกล้องซูมนะครับ 32 ล้านพิกเซล f 2.4 รองรับการซูมอยู่ที่ 3 เท่าแบบ optical นะครับ แล้วก็สามารถซูมแบบดิจิตอลสูงสุดถึง 10 เท่าครับ มีการสั่น OIS ด้วย ส่วนกล้องหน้าครับ ให้มาความละเอียด 32 ล้านพิกเซล ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์แบบ RGBW ด้วยครับ จะช่วยในการเก็บแสงได้ดีขึ้น แล้วเขาก็เพิ่มฟีเจอร์ขึ้นมาให้นะครับ คือเราสามารถแตะตัว Air Trigger เนี่ยแทนปุ่มชัตเตอร์ได้ด้วยครับสำหรับแบตเตอรี่นะครับ ปรับเพิ่มความจุจากรุ่นที่แล้วขึ้นมาเป็น 5,800 มิลลิแอมป์ครับผม รองรับการชาร์จเร็วแบบมีสายอยู่ที่ 65 วัตต์ครับ สามารถชาร์จ0ถึง100 ได้ในเวลา 46 นาที แล้วก็รองรับการชาร์จไร้สายอยู่ที่ 15 วัตต์ด้วยสำหรับฟีเจอร์ด้านเสียงนะครับ ก็มาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ รองรับตัว Spatial Sound ผ่านตัว Dirac Virtuo นะครับ จะต้องใช้กับหูฟังแบบมีสาย หรือว่าหูฟังที่ต่อผ่าน USB Type C นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็ยังมีช่องหูฟัง 3.5 มาให้เหมือนเดิมนะครับผม ส่วนการเชื่อมต่อแบบไร้สายก็รองรับทั้งตัว Qualcomm aptX Adaptive แล้วก็ aptX Lossless Audio เลย และก็รองรับ Snapdragon Sound ด้วยนะครับสำหรับระบบปฏิบัติการมาพร้อมกับ Android 15 นะครับ รับการันตีการอัปเดตข้ามเวอร์ชัน2 เวอร์ชันครับ มาดูรุ่นรองกันบ้างนะครับ ROG Phone 9 ความแตกต่างคือตัวหน้าจอ AniMe Vision นะครับ ที่เปลี่ยนจากหน้าจอใหญ่ๆเนี่ยจะเหลือเป็นแค่แถบเล็กๆด้านล่างนะครับผมก็จะแสดงผลได้น้อยกว่า แล้วก็จะมีแค่สีเดียวคือสีขาวนะครับผมแอนิเมชันต่างๆ ก็จะน้อยกว่านั่นเองนะครับผมแต่ก็ยังมีแอนิเมชันเนี่ยให้แบบครบครันเหมือนเดิมนะครับแอนิเมชันเวลาเอาเครื่องมาแตะกันที่เป็นแบบ special ลายพิเศษก็มีนะครับผมแต่ว่าก็จะเล็กลงแบบนี้ครับด้านประสิทธิภาพต่างๆ ต้องบอกว่าเหมือนกันเป๊ะครับจุดที่แตกต่างคือกล้องหลังครับผม ROG Phone 9 จะตัดตัวกล้อง telephoto ออก แล้วก็เพิ่มเป็นกล้อง macro 5 ล้านพิกเซลมาแทนครับส่วนฟีเจอร์อื่นๆต้องบอกว่าเหมือนกันเป๊ะๆนะครับเรียกว่าต่างกันแค่ดีไซน์ตัวหน้าจอ AniMe Vision กับกล้องเท่านั้นเอง มาดูราคากันบ้างนะครับผมอันนี้จะเป็นราคาขายของฮ่องกงนะครับเราก็จะมาแปลงเป็นเงินไทยให้ดูนะ ตอนเข้าไทยก็ราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไม่เท่านี้นะ แต่ก็เอาไว้เป็นแบบเรียกว่า reference ได้นะครับผมตัว ROG Phone 9 นะครับ แรมจะอยู่ที่ 16 GB พื้นที่เก็บข้อมูล 512 GB ราคาเขาจะอยู่ที่ 8,998 ฮ่องกงดอลลาร์นะครับผมตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 39,900 บาทครับ ส่วน ROG Phone 9 Pro นะครับ ตัวรุ่นพี่เนี่ยเขาก็จะเป็นความจุเท่ากันเลย แรม 16 พื้นที่ 512 GB ราคาเขาอยู่ที่ 9,598 ดอลลาร์ฮ่องกงนะครับ ตัวนี้ราคาแปลงเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 42,500 บาทครับผม และเขาจะมีรุ่นพิเศษคือตัว ROG Phone 9 Pro Edition นะครับ ตัว Edition เนี่ยความพิเศษก็คือเขาจะมาพร้อมกับแรม 24 GB แล้วก็ตัวพื้นที่เก็บข้อมูลสูงถึง1 TB เลย ราคาเขาจะมาที่ 11,498 ฮ่องกงดอลลาร์นะครับ แปลงเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 51,000 บาทครับผม ก็ตอนเข้าไทยจะเข้าเท่าไหร่แล้วก็จะเข้าเมื่อไหร่ คิดว่าเร็วๆนี้แหละนะ คงไม่น่านานนะ ก็มาลุ้นกันอีกทีครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับ กดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ